ช่วง อาสาพาเที่ยว สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชาวลิตชมนา หัวหน้าศูนย์ข่าวประจำจังหวัดอุทัยธานี วันนี้ช่วงอาสาพาเที่ยว ผมจะพาคุณผู้ชม ไปเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งรับรองว่า ท่านผู้ชมยังไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่วัดอุโปสถารามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ให้ ผู้ที่แนะนำ ได้พาเราได้ชมได้เที่ยวชมวัดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี
ครับ
ครับคุณพี่นะครับ
สวัสดีครับครับ
ครับ แนะนำหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ก็ผมพันเอกเจเรศรีสุขนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มาได้กลับมาบ้าน ก็จะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวัดอุโบสถาราม หรือวัดโบสถ์แห่งนี้ วัดนี้นะฮะเดิมมีชื่อว่าวัดโบสถ์บรม เป็นของจังหวัดชัยนาทเมื่อ100 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้เป็นของจังหวัดอุทัยธานีคำว่าวัดโบสถ์บรมจึงก่อยเหลือแค่วัดโบสถ์หรือวัดอุโบสถารามนะครับสิ่งที่สำคัญของวัดนี้จริงๆแล้วมีหลายอย่างนะถ้าเรามาลงจากสะพานแล้วเป็นทัศนาวัดด้านทางด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อป๊อกนะวิหารแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานอดีตเจ้าวาดนี้4รูปที่สำคัญนะมีหลวงปู่จันทร์หลวงปู่บุญหลวงปู่ป๊อกหลวงปู่หวดแต่ทั้ง4องค์นี้ถือว่าเป็นอดีตเจ้าวาดวัดแห่งนี้จะประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลวงพ่อป๊อกนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าอาคารหลังนี้นะอาคารหลังนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดอุทัยธานีนะฮะอาคารหลังนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยหลวงพิทักษ์ภาษาบุญเรืองพิทักษ์อนบมีจิตศรัทธาสร้างถวายพระขุจันทร์เมื่อสร้างเสร็จแล้วท่านมรณภาพจึงเป็นที่ตั้งศพแล้วก็ทำพิพิธภัณฑ์ของบางส่วนนี้ได้หายมีการบูรณะใหญ่เมื่อ10 ปีก่อนที่น้ำท่วมใหญ่และปีที่น้ำท่วมใหญ่และหลังน้ำท่วมใหญ่ อาคารหลังนี้ได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นปี 2536 ไฮไลท์ของอาคารหลังนี้ต้องไปด้านนู้นนะฮะจะเป็นรูปปูนปั้นอยู่ทางด้านบนเป็นภาพใหญ่มากและอาคารหลังนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดอุทัยธานีนะส่วนด้านหน้านะก็จะมีแพโบสถ์น้ำนะ ซึ่งจริงแล้วด้านหน้าของวัดเนี่ยฮะเป็น unseen ของประเทศนั่นคือเรือนแพซึ่งอาจารย์นวรัตน์พรหมภูลได้เขียนไว้ในเขียนแผ่นดินว่าชาวแพผูกแพตั้งแค่ร้านเรือนชานร้อมกระชังขังป่าขายผูกไผ่เลี้ยงผักปักเสาลายสองชายฝั่งน้ำสแกกังเทือกทิวริ้วแรสแกกังร่มล้างวังเวียงชีวาช่ำล่มเมืองอุทัยธานีธรรมลุ่มน้ำสแกกังเป็นนิจการคำว่านิจการของอาจารย์นวรัตน์นั่นคืออยู่ถาวรนะฮะแต่ความว่านิจของผมนี้เอาเรือนแพเหล่านี้ไม่ได้อยู่ถาวรนะฮะแล้วก็ถ้าเราถ่ายรูปไว้อีก10 ปีหรือ20 ปีเมื่อเรือนแพเหล่านี้หายไปแล้วภาพที่เราถ่ายไว้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์โดยทันทีนี่คือความหมายของผมนะฮะนี่คือ unseen ประเทศแต่เป็นสิ่งที่หายไปเวลาชาวแพมีงานบวชงานแต่งงานศพในสมัยก่อนแล้วเขาไม่มีหน้าที่นะเขาจะลากแพโบสถ์น้ำหลังใหญ่ที่อยู่หน้าวัดนี้ไปใช้แต่ปัจจุบันนี้แพหลังนี้ไม่ได้ให้ใช้จึงดูทรุดโทรมแต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เกี่ยวพันกับรัชกาลที่ 5คุณพี่ลองดูที่หน้าบันนะฮะจะมีแผ่นไม้วงกลมในหน้าบันนั่นคือชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวข้องนั่นเขียนเป็นภาษาบาลีอ่านได้ว่าสุอคตเตมหาราชาแปลว่ามหาราชเสด็จมาดีหรือผู้มาดีนั่นคือชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5ภายในบรรทัดสุดท้ายของวงกลมนั้นจะเขียนเป็นรอเรือจุดสอสราจุดเลขไทย120เท่ากับปีพ.ศ. 2444 ที่รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาส ส่วนตัวข้างล่างเราจะเห็นว่าตัวขาวเขาเขียนว่าวัดอุโบถารามที่อำนวยการคณะแรการศึกษาเมืองอุทัยธานีคำว่าอุทัยใช้ไม้มลายนะ ส่วนอาคารหลังนี้นะเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเขาเสียเงินมาดูเขามาดูอะไรอาคารหลังนี้คนละ 2,000 กว่าบาทต่อ1คน 40-50 คนเมื่อ2 ปีที่แล้วถ้ามาดู แต่ต้องทำความเข้าใจว่าอาคารหลังนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่ 8พร้อมกับหอประชุมอุทัยพุทธสภาข้างในนะฮะแต่ถ้าเราไปดูด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาเขียนว่าตัวสีแดงว่าวัดอุโบถารามที่อำนวยการ วัดอุโบถารามพ.ศ. 2492 คุณพี่เราไปดูนะฮะในหน้าบันนั้นมีความพิเศษอยู่2จุดใหญ่นะมันมีอะไรพิเศษนะนั่นคือจุดพ.ศ. แล้วก็เลข9นะแต่จริงแล้วนั่นคือผลพลอยได้นะจริงๆแล้วสิ่งที่เขา มาดูจะต้องมาอยู่ด้านหลังของศาลาแล้วมองกลับไปภาพที่อยู่ด้านหลังศาลาแล้วมองกลับไปภาพนี้แหละฮะที่เขามาดูเพราะว่าอาคารหลังนี้สร้างในสมัยการที่8ก็จริงนะแต่รูปทรงถ้าเราไปยืนอยู่ตรงถนนแล้วหันหน้ากลับมามองจะเห็นว่าอาคารของรูปทรงนี้คล้ายกับประพิธีในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีภาพปรากฏเป็นหลักฐานอยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรมนี่นะฮะคือสิ่งที่เขา เสียเงินกันมาดู
ครับครับแหมฟังเราน่าตื่นเต้นมากนะครับผมก็
ครับผม
เป็นอันซีนจริงๆครับที่ไม่เคย ไปเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอเชิญเข้าไปในโบสถ์ในวิหารเพื่อชมและดูซิว่าในโบสถ์ในวิหารมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะแล้วก็คุณจะทึ่งว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่ในวิหารจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศถ้าเป็นภาพนั้นเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับก็เดี๋ยวตามไปเลยนะครับเราไปชมสิ่งที่เป็นอันซีนจริงๆครับในของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับตอนนี้เราก็มา อยู่กันตรงหน้าโบสถ์นะครับของวัดอุโบสการามะ แล้วนะครับก็ที่ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านนอกของโบสถ์นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับของคุณพี่เชิญพาไปหน่อยนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณภายในของโบสถ์นะครับในตัวโบสถ์เลยก็ดูแล้ว ก็มีภาพวาดอะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับ พร้อมกับว่ามีภาพรุ่นนี้นะครับก็อยากจะถามว่าเป็นภาพสมัยไหนครับเนี่ย
ภาพจริงๆแล้วนะฮะบทนี้ การจัดสร้างเนี่ยมันมีหลายลักษณะหรือว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยบางคนบอกว่าวัดแห่งนี้สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นคือประมาณรัชกาลที่3หรือรัชกาลที่4แต่ในความคิดผมว่าน่าจะเป็นรัชกาลที่4นะบางทีเราดูพศที่เขาประชาสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นกรุงสมัยกรุงธนบุรีแต่ถ้าดูใบเสมารอบโบสถ์เนี่ยไม่น่าจะมาที่อื่นนะใบเสมารอบโบสถ์นี่เป็นใบเสมาหินทรายสมัยอยุธยา8ใบคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะ เมื่อเราเข้ามาในโบสถ์แห่งนี้แล้วสิ่งที่แรกเลย ที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะหรือถ้าไม่ใช่ชาวพุทธเข้ามาในนี้แล้วสังเกตดูพระพุทธรูปเนี่ย คุณว่าพระพุทธรูปองค์ไหนยิ้มให้ฮะณที่นี้
น่าจะเป็นองค์ใหญ่นะครับ
จริงๆแล้วนี่คือกุศโลบายในการไหว้พระหรือการพิจารณาพระ เมื่อเราไหว้พระหรือเราพิจารณาพระ เป็นสมาธินะฮะสมาธิเพียงน้อยนิดชาวพุทธเรามีความเชื่อว่าบุญเกิดขึ้นนะนี่คือบุญเกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วพระพุทธรูปทุกรูปยิ้มให้เราเหมือนกันหมดอยู่ที่จิตของเราไปปรุงแต่ง
ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ได้ฟังรายละเอียดของ วัด อุโปสถารามแล้ว ได้ความรู้อะไรดีๆไหมครับก็อันนี้ก็คือเราก็ได้ ทางพี่เจเลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็รอบรู้ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆของวัดนี้พอสมควรนะแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ นะก็ขอเชิญได้นะครับซึ่ง ที่วัดนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับพี่เจเลครับ
อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะในอำเภอเมืองนะแล้วถ้ามาถึงวัดนี้เจอผมนะก็สามารถที่จะถามได้ไม่ใช่เฉพาะข้อมูลของการท่องเที่ยวในวัดแห่งนี้นะฮะถ้าข้อมูลของการท่องเที่ยวของจังหวัดและก็ของจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถที่จะถามได้นะฮะก็ถ้าเจอผมยินดีที่ว่าจะอธิบายให้นะกับทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ครับ เป็นผู้รอบรู้จริงๆนะครับก็มีอะไรก็มาสอบถามพี่เจเลได้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจเลเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ความรู้
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
นะครับ ก็ช่วงอาสาพาเที่ยวในช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผม ในฐานะผู้ สื่อข่าวประจำจังหวัดอุทัยธานีต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน โทรศัพท์ 025437404-6 บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ โทรศัพท์ 02 934 1881 สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตความจน โทรศัพท์ 02 934 1881 ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ T24 เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน โทรศัพท์ 081 622 4527
PM อาหารเสริมสมุนไพรแท้ 100% สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โทรศัพท์ 095 832 5454
ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก โทรศัพท์ 036 681 354 Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม โทรศัพท์ 02 543 7404-6